ได้เชิญทั้งสองท่านมารายการของเรามาดูซิว่าใครจะมีหลักฐานเด็ดจะมีหลักฐานที่คิดว่าตัวเองจะเป็นผู้ชนะในกรณีของการเป็นเจ้าของหวยสามสิบล้านนี้เราจะมาคุยกับทั้งสองฝ่ายนะครับท่านหมวดจรัญนะครับแล้วก็ครูปีชวดพร้อมด้วยทนายความและตำรวจชั้นผู้ใหญ่อีกหนึ่งท่านด้วยเลยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้มากันเต็มยศเลยนะครับนี่มาพร้อมกับท่านทนาย
อันนี้ทนายทนายส่วนตัว
ครับ
ท่านนี้เป็นใครครับท่านนี้
อันนี้เป็นตำรวจรุ่นน้อง
เป็นเพื่อนเพื่อนรุ่นน้องนะครับอ๋อขอบคุณมากครับวันนี้ให้เกียรติมากับรายการของเราด้วยก่อนอื่นขอถามคุณครูก่อนนะครับว่า
จ้า
คิดยังไงครับที่ได้ไปฟ้องศาลในครั้งนี้
ก็ไม่ได้คิดยังไงหรอกเพราะว่าความจริงมันก็คือความจริงเพราะว่าหวยสามสิบล้านมันเป็นของฉัน
คุณครูให้ใครไปฟ้องครับ
ก็ให้ทนายเขาเขียนไงเขาเขียนร่างฟ้องแล้วก็นายนี่ทนายผม
ชื่อชื่อทนายอะไรครับทนาย
คือ ทนายปีใหม่ครับจำเสียงไม่ได้เหรอ
นี่ท่านไปทำคดีเขาแล้วด้วยเหรอครับเนี่ย
ทำให้คือความจริงแล้วครูก็ไม่น่าไปหลอกลวงเขาอะนะไม่งั้นเรื่องราวมันก็คงไม่ยุ่งยากขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้จ้างเป็นทนายส่วนตัวเขาข้างผม
โอ้ยลืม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 
เพราะหลักฐานให้ไปหมดแล้ว
เออเออต้องเข้าข้างใช่ไหมเออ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 
เออ
อ้าวเดี๋ยวยังไงครับ
นี่ก็คนตลกพูดชอบพูดเล่นแต่ว่า
ก็คุยเล่นแหม
อ๋อ
ข้อมูลอยู่กับทนายหมด
สนุกสนาน
อันนี้อยากทราบว่าพยานเนี่ยที่จะขึ้นศาลนะครับเป็นพยานเก่าหรือพยานใหม่
แล้ว พยานมีทั้งเก่าทั้งใหม่เมื่อก่อนในพยานจะสี่สิบปาก
พยานสี่สิบปากเลย
สี่สิบปาก
และตอนนี้เหลือกี่ปากครับ
เลือกกูปากเดียวเนี่ย
เอาแล้วคนอื่นไปไหนหมดแล้วครับ
ไม่รู้ให้ไปไหนหมดตะเวนติด
ไม่มีใครกล้าอยู่หรอกกลัวโดนร่างแห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
ไม่โดนอันนี้ห้วยของฉัน
กลัวโดนรังแกกลัวโดนรังแก
กูโดนรังแก
อ๋อ
ติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel Right Comedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆ ให้ท่านได้ดูกันครับ